สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอขนมไข่นกกระทามันม่วงทำเองก็ได้ง่ายนิดเดียวครับ มันม่วงนึ่งสุกแล้ว 250 กรัม แป้งมัน 120 กรัม กะทิ 50 ml น้ำตาลทราย 70 กรัม เกลือ 1 ช้อนชา มันม่วงนึ่งมาให้สุกนิ่มเลยนะครับนำมาขยำหรือบดให้ละเอียด จากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไป 70 กรัม นวดให้เข้ากันครับ ถ้ามันยังร้อนหรืออุ่นอยู่ น้ำตาลก็จะละลายเข้าเนื้อได้ดีครับ เสร็จเรียบร้อยใส่แป้งมันลงไปครับ ค่อยๆทยอยเติม ตามด้วยกะทิก็ทยอยเติมเหมือนกันครับ นวดให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วก็ทยอยเติมแป้งมันที่เหลือไปจนหมดครับ นวดจนเข้ากันแล้วยังไม่เนียนนุ่มก็เติมน้ำกะทิลงไปอีกครับ ค่อยๆนวดค่อยๆเติมไปเรื่อยๆครับ นวดจนเนียนนุ่มเข้ากันเป็นเนื้อเดียวและไม่ติดภาชนะ สามารถปั้นเป็นก้อนได้ไม่เหลวจนเกินไปก็เป็นอันใช้ได้ครับ ปั้นเป็นก้อนกลมไว้รอทอดได้เลยครับ ใช้น้ำมันมากพอสมควรครับ พอน้ำมันร้อนนำลงทอดได้เลยใช้ไฟปานกลาง ตอนขนมลงไปใหม่ๆก็จะเป็นสีขุ่นๆนะครับ พอขนมเริ่มสุกก็จะลอยขึ้นมา เราต้องคนให้โดนน้ำมันทั่วๆนะครับ จนขนมเริ่มมีความใส ใช้ตะแกรงกดลงไปแล้วก็คลึงครับ จะได้มีความโปร่งข้างใน กดไปเรื่อยๆใช้แรงพอสมควรครับ ขนมก็จะพองโตขึ้น พอขนมเริ่มสุกตามต้องการก็เร่งไฟเล็กน้อยก่อนจะตักขึ้นครับ เพื่อให้ได้ผิวที่กรอบ จากนั้นก็ตักพักสะเด็ดน้ำมันครับ ทอดที่เหลือต่อไปจนหมด ขนมไข่นกกระทาของเรากรอบนอกข้างในโปร่งอร่อยมากครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ